สวัสดีครับเพื่อนๆผมกฤติสันนะครับเราก็กลับมาต่อครับกับ Tomb Raider นะครับ Tomb Raider นะครับก็หลังจากที่โดนจับไปโดยพวกญี่ปุ่นนะครับก็มาดูกันครับว่าจะเป็นไงต่อนะครับตอนนี้ก็เล่นไปได้ 27% แล้วนะครับก็ยังอีกยาวไกลนะครับ โอเคนะครับไปลุยกันเลยนะครับ โดนจับไปโดยญี่ปุ่นนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ผมว่าเพื่อนๆจะสนุกนะครับกับเกมนี้นะครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ผมก็เปลี่ยนมาเป็น Full HD นะครับไม่รู้จะกระตุกหรือเปล่านะครับ มาแล้วนะครับ บาดเจ็บด้วยเรา เดี๋ยวเรากดได้หรือเปล่าไปทางไหน แน่นอนนะครับต้องไปทางนี้นะครับ ดูนะครับซากคนตายเพียบนะ เราจะหนีไปได้ไหมเนี่ย ไปแล้ว โอ้ดู หัวคนอะไรก็ อะไรเข้ามา จะสู้ยังไงนะครับรู้สึกว่าจะแบบถึกมากนะครับญี่ปุ่นอะไรตัวใหญ่มากนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ ลาร่าของเรา ไปต่อ อย่าไปเหยียบหัวเขามันบาปโอ้โห ตกเพียบเลย เฮ้ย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 แม่ ลาร่าเอ้ย เดี๋ยวลมพัดเลย หนีออกมาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย เราจะผ่านยังไงวะเนี่ย อะไรไม่รู้ต้องไปก่อน ผมกดชิปดูแต่ชิปช่วยไม่ได้นะ ไปเอาของก่อนนะครับ ก็อะไรไม่รู้นะครับ น่าจะ ไปทางไหน ไปตามหรือว่า อ๋อขึ้นสะพาน ขึ้นบันไดไปแล้ว ก็เปลี่ยนแบบ Full HD นะครับหวังว่าคงไม่กระตุกนะครับ มีปืนด้วย ตายแล้วก็ยังมีปืนอยู่นะครับ เอาก่อน นะครับ
I hope this thing still works.
ช็อตกันนะครับไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โห
Here's something. I heard something below. The Guardians will kill us. Let's get the fuck out of here before they find us.
They're looking for me.
ไปต่อเรา ทางไหนเนาะ น่าขึ้นทางนี้นะไปเรามีทางเดียวนะครับให้ไปนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ มาแล้ว ลาล่าตัวเปื้อนไปหมด ยุงเพียบนะครับ
I hate tombs.
<laughs>
A Sun Queen and her Storm Guard.
ซันเคกับสตอมการ์ดนะครับ
Himiko, the first Sun Queen. This is Yamatai.
มิมิโกะนะครับไม่รู้ใครนะครับ เจออะไรข้างในหรือเปล่า
And you're already here.
ตายเรียบร้อยแล้วนะครับ มิมิโกะนะครับ
And really, really dead.
หวังว่าคงไม่เหม็นนะครับ ลาร่า
This is incredible.
มาเจออะไรไม่รู้นะครับลาร่านะครับ นี่ครับฮิมิโกะนะครับรูปภาพฮิมิโกะนะครับ
This looks like some kind of fire ritual. A sacrificial ritual. Horrible. But why were the women burnt like that? A journey, a pilgrimage to... Is that this monastery? Pouring water. But why?
เทน้ำนะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับ
And there you are, Queen. Wait. It's not pouring water, it's transferring power. This is an ascension ritual.
ไม่ใช่
It's how you chose your successor.
เขาบอกว่ามันไม่ใช่เทน้ำนะครับเมื่อกี้ เป็นการย้ายพลังนะครับ
Oh no.
ย้ายพลังจากร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างไหนวะ มาดี มาดี ไหน มาไหน เออมาจากไหนวะ มาดี ชิป ชิป มาดี ไม่รู้จักแล้ว shotgun เป็นยังไง รู้จักไหมว่า shotgun เป็นยังไงอ่ะฮะมาดิ โอ้ เออตายแล้ว หวังว่าคงไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ <laughs> ไปไม่ได้นะครับ เราต้องจัดอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วคุณทำไงวะเนี่ยไม่มีธนู
Hey, what the hell's going on down there?
What
อะไรวะ
the hell is that thing?
ทำไงวะ กระโดดขึ้นไปตรงไหนสักอย่าง อ้าวมีธนูนี่หว่า ไอเราก็ว่าอยู่ ไปเหรอ ธนูก็เยี่ยมเลย ไปต่อไป จะไม่เจอใครนะครับ
I'm getting the hell out of here now.
อ๋อ มีแคมป์ไฟเออร์นะครับทำอะไรไม่ได้นะครับอัพอะไรไม่ได้สักอย่าง ตอนนี้ก็ เจอ พวกนี้ครับสู้กับเขาเรียกว่าอะไรสู้กับญี่ปุ่นนะครับพวกคนเมื่อกี้นะครับเขาสู้กับญี่ปุ่นนะครับ หวังว่าจะรอดนะ ไม่ช้าจังไม่วิ่งช้าจังเอา ไม่เสี่ยงจังพี่ แล้วเจ้าจะผ่านไปไงเนี่ย โอ้โหโอ้โหแข็งแรงมากครับ ลาร่าเราเสี่ยงกล้าเสี่ยงนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไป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 ข้าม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 อีกเดียวเว้ย อย่าหลุดอย่าล่วงนะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ตรงนี้กระโดดด้วยไว้ตรงนี้ ไป ฮึบ ไปไปเร็ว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  กระโดด ไปขึ้นไปเรา อย่าหลุดนะ เอาตรงนี้แน่เลยทำอะไรไม่ได้แล้ว
Can't get this thing open. Forget it. We need to look out! She's here! Hey, woman,
ชีเซียขอบคุณ
don't shoot. Let's be friends. It's no good.
Let's be friends.
Take her out. Get closer! I'm not going out there!
มาดิมา ดิ
You're going down! I'm taking fire!
ไหนบักไหนบักไหน มาดีมาดี เจอดี มา ดี มาดี มาดี อุ้ย Yes best I can do man มาดิ ก็ สองครับก็ ใช้ได้นะ ครับ
The way out of here was right below them.
มีอันอื่นด้วยนะครับอะไรไม่รู้นะครับ ยังไงเนาะอันนี้ ต้องมีข้างบนข้างล่างนะนี่เจอทางขึ้นละ ขึ้นได้ไหม ยังไงวะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มายังไงมายังไง มายังไง มายังไง ไม่ได้เล่นเซียนธนูเท่าไหร่ในช่วงนี้ ศัตรูเยอะเกินนะครับ เซียนธนูไม่ได้นะครับ ได้ละ ของเราไม่มีคน เก็บของ ก่อน
That bell should do it.
ลูกอะไรเนี่ย ลมพัดนะครับลมเพลมพัด ของ เรามาทำอะไรกับไอ้หน้าต่างเนี้ยเราเปิดทำไมเนี่ย เปิดอันนึงแล้วกันจะได้รู้ เอาแล้ว ดูละมีที่ไอ้นี่ให้ ละ นี่ เพื่ออะไร รู้ละเห็นเสาแตกๆตรงนี้นะครับก็ตั้งแต่ต้องตีใส่ตรงนี้นะครับ มันก็ไปปิดก่อน น่าจะได้นะครับ ดึงเข้า เฮ้ย เอ๊ะ ละ ด้วย ละ ฝั่งโน้นลงมา ละ นะ เรา
Up there! She's on the second floor!
ไหนมึงอยู่ first floor มึงก็มาดิไหน เฮ้ย ยิงแม่งไหนวะ มาดี แม่ง มาดี มาดี มาดี
Shit!
เก็บก่อน นะครับ
I've got to get out of here. That bell should do it.
มันนะ ครับ That devil yes I know man. Welcome. Yes. โอเคแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย ลาล่าเราลุย โอ้โห ตกสไกล จะรอดไหม ถึกจริงๆนะครับ ลาร่าของเรานะครับ หนีเรา หนีไหม หนีดิ พูดง่ายจัง รอดไหมเนี่ยแบบเนี้ย ไปแล้ว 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 เฮ้ย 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 โอ้โห อะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ ไปแล้ว เฮ้ย อ๋อ พลาดนะครับ โดดเกินนะครับ ตกเลยครับ เฮ้ย ไปแล้ว ลาล่า เฮ้ย โดดครับ ไปแล้ว ไปต่อได้ ลาล่าแล้ว กระโดดจับ อย่างดีมาก เฮ้ย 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 โอ้ย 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 ทั้งไฟ ทั้งไฟ ทั้งเฟยนะครับ โอ้โหครับ โอ้โห ยิงนะครับ มีช็อตกันนะครับ ก็ดีนะครับ ก็มีหน่อยนะครับ ยิงนะครับ ลงน้ำตัวสะอาดนะครับ แต่ตัวเปื้อนนะครับ หลายรอบนะครับ แน่นอนนะครับ สะอาดนะครับ เยี่ยมนะครับ ลาล่าของเรา ตกตรงไหนไม่รู้นะครับ เยอะมากนะครับ ตอนแรกจะช่วยนักบินนะครับ ตอนนี้ช่วยตัวเองยังไม่รอดนะครับ ลาร่าเกือบไม่รอดนะครับ
Hello? Hello?
Sam!
Hello?
เรดิโอแม่งก็โคตรดีนะครับ
Sam! It's Lara!
<laughs> วิทยุ
Oh God, Lara.
ลุยมาทุก อย่างนะครับทั้งโดนกระแทกทั้งจมน้ำครับ
Good to hear your voice.
ยัง รอดนะครับวิทยุ
Yours too, Sam. Is the rest of the crew with you?
No, I just managed to steal this radio off a guard.
A guard?
I've been kidnapped.
What? Where are you?
I don't know. Some old Japanese palace. They keep talking about a fire ritual. Lara, I'm fucking terrified. Shit, someone's coming. I've got to hide this thing.
Sam? Sam! <sighs> A fire ritual.
เราพูดถึงการ Fire Ritual นะครับ ก็คือเผาไฟนะครับแบบ
Like the mural in Himiko's tomb.
บูชา ยันนะครับ
Roth!
ลาก็เลยต้องไปช่วยนะ ครับ
Are you there?
I'm heading towards the palace. The others are being held there too.
I'll catch up to you and we can go in together.
อะไร วะเนี่ย ก็ดูทางนี้นะครับ เพราะว่ามันเผื่อมีของอะไรนะครับตรงนี้ ไม่มีนะ ไปต่อลาล่าเรา ขึ้นข้างบนหรือไปทางนี้วะ ไม่ได้นะ ต้องไปทางนี้นะครับ ผ่านช่องนะครับ ช่องแคบนะครับไปเรา เจอแคมป์สักทีนะครับ
Just when I thought things couldn't get any worse.
ได้ skill มาหนึ่งนะครับ
What were those things in the monastery? They were dressed like Storm Guard, and the sounds they made almost inhuman. Shit, just listen to yourself, Lara. You sound like Dad. It's like they're the remnants of some lost civilization. Okay, now I really sound like Dad. All I know is they killed those men, and I have a feeling they wouldn't hesitate to kill me too. But I can't think about this now. Sam's in trouble, and I've got to get her back. She's counting on me.
ตอนนี้นะครับเผื่อหาของเจอดีขึ้นนะครับ กด Q นะครับ ส่วนอัปเกรดนะครับ ก็อัปเกรด shotgun หน่อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะได้ใช้นะครับ shotgun เอาอะไรดีเรา shotgun เราอยากได้แบบแรงขึ้นนะครับ faster cycle rate fire rate increase damage นะครับนี่ this one นะครับ อันนี้นะครับที่เพิ่มความแรงครับ เอาอันนี้หน่อยลุยกันต่อนะครับ ก็อีกสักแคมป์ไฟเออร์หนึ่งนะครับ ผมก็จะจบนะครับตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย จุดไฟซะก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมมาเก็บที่หลังนะครับ แถวนี้นะครับ เราต้องไปตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ อะไรวะเนี่ยครับ อันเหลืองๆนะครับ ไปกับเรานะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมมาเก็บที่หลังนะครับ พวกของพวกอะไร แล้วก็ถ้ำลับนะครับ เดี๋ยวผมพาไปในตอนหน้านะครับ ตอนอื่นก่อนนะครับ อันนี้ก็ลุยก่อนนะครับ อะไรไม่รู้นะครับ เพียบเลยนะครับ
Damn, this is the good stuff.
If you show up to the ceremony drunk, Father Matthias will cut your throat.
I can hold my liquor as long as you hold your tongue.
You are alone, man. มี3คนก็เสร็จเรานะ คนหนึ่งก็ล่วงไปเรียบร้อยนะ น่าจะครับ ไม่รู้ยิงทำไมนะ มาเรา มาโรดมาที่นี่ เย้ วู้ฮู้ ตัดไปแล้วครับ ไม่รู้มีอะไรนะครับ
Oh God, that was close. Are you there?
I'm here, Sam. Are you okay?
What do they want with me, Lara? A fire ritual? This is so fucked up.
Listen, I'm coming to get you. I'm going to get you out of there.
Please, please help me, Lara.
I promise.
ลาร่าก็จะไปช่วยแซมนะครับ
I promise, Sam.
Hey, she took
Oh no!
Sam?
Ah!
Sam?
Ah! Help me, please!
Stay away from her, you bastard!
No!
Stay away!
No!
ก็เลยต้องรีบไปช่วยนะครับ ก็อะไรไม่รู้นะครับตรงนั้นนะครับ มันจะต้องกระโดดนะครับตรงนี้ แต่เราเก็บของกันนะครับไม่ไปนะครับ เมื่อกี้เห็นของนะครับตรงนี้นะครับ แดงนะครับ ก็ ต้องเอาของก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับ เดี๋ยวลงไปดิพี่ นั่นแหละ รีบเอารีบไปนะ เอาเอกสารนะครับ มีอะไรหรือเปล่า ก็ไปอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะมาคราวหน้านะครับ เรา ก็ไปช่วยแซมกันนะครับ ผมว่าจะเจอแคมป์ไฟเออร์นะครับเร็วๆนี้นะครับ ตรงไหนเราไกลละ โดด ไปแล้ว ปึ้งครับ
Oh, what the hell was that? I don't know. Another part of the plane? Whoa, Pager! The tank's full! Huh? What the hell? What the hell? Hey! Did it?
The hell หวังว่าจะไม่มีใครมาเห็นนะครับ ก็ เมื่อกี้น่าจะยิงไฟนะครับ แล้วมันจะไหม้นะครับตรงนี้ แต่ไม่เป็นไร เราก็ระเบิดซะหน่อยนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เอาซะหน่อยนะครับ เพื่อความมันนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เผาศพไปในตัวนะครับ ก็ ผมก็คิดว่าคงจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปนะครับ ก็ลุยต่อนะครับ หวังว่ามันจะ save นะครับ ถ้าไม่ save เดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ชมนะครับ And I will see you again นะครับ in the next video นะครับ บ๊ายบาย.